ครับปลอดภัยครับมีป่วยหนึ่งคนครับ
สำหรับการปฐมพยาบาลเบื้องต้น
อ่าคนไข้หนักเกินนะคะ เดี๋ยวขอประสานชก ขออากาศยานลำเลียงคนไข้นะคะ
ครับประสานแล้วก็เรียกอากาศยานครับ
ค่ะ
สิ่งขอหนึ่งแปดหนึ่งสอง ขอสองครับ
ค่ะสำหรับ หน่วยแพทย์สนามนะคะที่มาจากโรงพยาบาลศรีสังวาลย์เนี่ยเขาชื่อว่าทีม Sky Doctor นะคะจะเป็นพยาบาลเฉพาะทางด้านการดูแลผู้ป่วยฉุกเฉินและก็การดูแลผู้ป่วยทางอากาศนะคะที่จะสามารถช่วยเหลือผู้ ว่าผู้บาดเจ็บ